รู้ใช่ไหมคะว่ากาแฟที่รสชาติดีมาจากทั้งการเลือก dripper เมล็ดกาแฟหรือแม้กระทั่งเลือกแก้วที่ใช้ แต่รู้ไหมคะว่ากาต้มน้ำก็สามารถช่วยให้การเทกาแฟดีขึ้นได้เหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าแพรพูดจริงไหม Good Pear Day EP นี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับแพรและ Good Pear Day ใน Coffee Brewing at Home อีกครั้งค่ะ EP นี้นะคะ ก็ยังเป็นอีกหนึ่ง EP ที่วนเวียนอยู่กับอุปกรณ์การทำกาแฟนะคะ ซึ่งอุปกรณ์วันนี้ที่แพรเลือกมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ย มันมาจากมีคนถามแพรค่ะว่า การที่เราจะทำดริปกาแฟเนี่ย มันจำเป็นไหมที่จะต้องใช้กาที่เป็นรูปพวยกายาวแบบนี้นะคะ แพรก็เลยเลือกเอาคำถามนี้ค่ะ มาเป็นคอนเทนต์ใน EP นี้ให้ทุกคนได้ดูกัน โดยที่แพรนะคะ เอากาตัวโปรดตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ อยากจะยกให้เป็น Favorite 2023 นะคะ กับเจ้า Fellow Stagg EKG Pro ตัวนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปไกลกว่านี้นะคะ เรามาตอบคำถามกันก่อนว่าทำไมเราต้องใช้กาต้มน้ำรูปทรงแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะทำไมจะใช้แบบกาทั่วไปธรรมดาที่เรามีอยู่ที่บ้านไม่ได้ เรากำลังพูดถึงกาไว้ใช้ดริปกาแฟใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอ่ะกาที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเทดริปกาแฟก็เลยจะถูกต้องมากที่สุด ดีไซน์นี้ค่ะเป็นดีไซน์ที่เหมาะสม อย่างตัวนี้นะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันมีพวยกาที่ยาวอันเนี้ยเขาเรียกว่า goose neck ค่ะ มันจะเป็นตัวช่วย control สายน้ำแล้วเราก็สามารถควบคุมปริมาณน้ำได้ เราสามารถเทให้มันเร็ว หรือเทให้มันช้า เทให้น้ำออกมาเยอะหรือออกมาน้อยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เลยเหมือนเป็นดีไซน์ที่ทำให้เราฝึกการเทกาแฟได้ดีขึ้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะ ที่จำเป็นแล้วก็สำคัญในการเริ่มต้นฝึกดริปกาแฟเลยค่ะ เพราะฉะนั้นต่อไปแล้วขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของมันต้องมีกันเลยค่ะ นอกจากดีไซน์หลักที่มีพวยกายาวเป็น gooseneck ที่ถูกต้องแบบนี้นะคะ เขายังได้รับการรีวิวว่าถูกออกแบบมาให้เส้นน้ำนะคะ มีขนาดเล็ก มี slow rate นะคะทำให้ดีกับมือใหม่สำหรับการฝึก ตัวนี้แพนแนะนำจริงๆ ใครที่กำลังเริ่มฝึกนะคะ เพราะว่ามันช่วยในการ control ได้ง่าย นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีตัว control ด้านล่าง เขา control ด้วยรูปแบบที่เป็นไฟฟ้า ซึ่งตัว control เนี้ยเป็น Automatic Control Temperature ค่ะ สามารถเลือกอุณหภูมิได้ทั้ง 2 แบบมีทั้ง Fahrenheit แล้วก็องศาเซลเซียสนะคะ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือเขาสามารถมีโหมดโฮค่ะ โหมดโฮเนี่ยจะสามารถโฮอุณหภูมิที่เราต้องการไว้ได้ เขาให้เราเลือกได้ด้วยว่าเราอยากโฮไว้ที่ 15 นาที 30 นาที หรือว่า 1 ชั่วโมงนะคะ แพรว่ามันมีประโยชน์มากเพราะว่านอกจากคนที่จะเอากาตัวนี้นะคะ ไปดริปกาแฟ แพรมองว่ามันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีก อย่างคนที่ชอบดื่มน้ำร้อนหรือเอาไปชงชานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยคุมอุณหภูมิที่เราต้องการ และเวลาที่เราต้องการเนี่ยได้นานขึ้น ข้อนี้สำหรับกาธรรมดาทำไม่ได้แน่นอน อีกหนึ่งความชอบส่วนตัวในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะคะ ตัวนี้เขาสามารถ adjust ตัว range ของอุณหภูมิเนี่ยได้ละเอียดขึ้น ก็คือด้วยกาทั่วไปเนี่ยเขาจะปรับอุณหภูมิได้ที่ 1 องศาใช่ไหมคะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยเขาปรับได้ที่ 0.5 ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจาก 90 ไป 91 อ่ะ รุ่นเนี้ยเขาจะสามารถทำให้ที่ 90.5 ได้สำหรับคนที่เทกาแฟเยอะๆเนี่ย การปรับได้เยอะขนาดนี้มันเพิ่มช่วงในการ adjust อุณหภูมิของน้ำทำให้เราสามารถมีอุณหภูมิในการเทกาแฟแล้วก็ทดลองเทกาแฟได้เยอะขึ้นค่ะ ข้อเนี้ยชอบมากจริงๆ ตัวเนี้ยมันจะมี1โหมดที่เรียกว่า Guide Mode ค่ะ เป็นตัวช่วยในการเลือกอุณหภูมิในการเท ก็คือเราไม่ต้องเซตเอง เราแค่เหมือนหมุนๆเลือกได้เลยนะคะ นอกจาก Guide Mode ยังมี Schedule Time คือเขาสามารถตั้งเวลาตัวถาดนี้ได้นะคะ แล้วเลือกเวลาที่เราอยากให้น้ำเดือด อย่างสมมติคนที่แบบเป็น office work ใช่ไหมคะ อยากที่จะให้น้ำเดือดในทุกๆวัน เวลาแบบ 9 โมงตื่นมาปุ๊บน้ำร้อนเทกาแฟได้เลย ตัวเนี้ยสามารถเซตเวลาได้ ทำให้การเนี่ย ใช้ได้สนุกมากขึ้น อันเนี้ยก็ขอแนะนำเลย ไม่เวอร์ไม่เวอร์แพรใช้อยู่เหมือนกัน และต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ทางด้านฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ย ก็จะมีเหมือนเป็นจอกลมๆนะคะ เป็น LCD ในการแสดงผลข้อมูลนะคะ และก็มีด้านขวามือเนี่ยจะมีปุ่มกลมๆใหญ่ๆอันนี้นะคะ จะเหมือนเป็นตัว select นะคะ หมุนทวนเข็มตามเข็มได้ ให้เราเลือกในเมนูหรือว่าอุณหภูมิที่เราต้องการ อันเล็กๆตรงนี้กดแล้วก็จะทำให้เราสามารถ select เมนูที่เราต้องการได้ค่ะ เรามาลองเลือก set mode schedule กันค่ะ กดปุ่มเล็กๆอันนี้นะคะ เหมือนเป็นการเลือกเมนู แล้วก็มันก็จะเข้ามาที่เมนูแล้ว schedule เนี่ยเป็นเหมือนเมนูแรกนะคะ ที่ให้เราเลือก อันนี้มันก็ค้างอยู่ที่ schedule แล้ว กดอันใหญ่นะตกลง มันสามารถเลือกได้แบบ daily นะคะ แล้วก็เป็นแบบ once ก็คือแค่1ครั้ง แพรลองตั้งแบบที่เป็น once ให้ทุกคนดูก่อน กดตกลง โอเค อย่างอันเนี้ยแพรยังไม่ได้เซตเวลา เรามาเซตเวลากันก่อน เราก็กดตกลงไปตามที่เขาแนะนำ ตัวกาเนี่ยก็จะพาเราไปสู่โหมดที่เป็น clock นะคะ การตั้งเวลา ซึ่งการตั้งเวลาเนี่ยสามารถตั้งได้แบบทั้งดิจิตอลแล้วก็อนาล็อกนะคะ แพรขอเลือกเป็นดิจิตอลนะคะ เลือกตั้งเป็นที่ตัวอย่างเป็น 10 โมงเราก็หมุนให้เป็นที่ 10 โมงเช้า AM ถูกต้อง อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการเซตเวลานะคะ ในการให้กาต้มน้ำเนี่ยต้มน้ำให้เราได้ตอน 10 โมงเช้าเป็นที่เรียบร้อยค่ะ แล้วก็สำหรับ condition ในการใช้โหมด schedule นะคะ ก็คือตัวกาต้มน้ำเนี่ยจะต้องอยู่ในโหมดที่เป็น standby ซึ่งก็จะเห็นเป็นเวลานะคะ แล้วก็มีการบอกว่าเราอะ set time ไว้ที่กี่โมงเนี่ย จะต้องให้มันเป็นโหมดนี้เสมอ ตัว schedule time เราถึงจะสามารถใช้งานได้ค่ะ สำหรับสูตรวันนี้นะคะ แพร reference มาจาก April Roaster ค่ะ ใช้กาแฟ 20 กรัม น้ำ 300 กรัม อุณหภูมินะคะที่ 92 องศา โดยการเทเนี่ยจะแบ่งการเทออกเป็น 2 ครั้ง ก็คือครั้งที่ 1 100 กรัมนะคะ ตั้งแต่วินาทีที่ 0 จนถึงวินาทีที่ 45 และครั้งที่ 2 นะคะ จะเป็นการเทน้ำเพิ่มเข้าไปอีก 200 กรัม รวมเป็น 300 กรัมค่ะ ก็รอจบที่ประมาณ 2 นาที 30 วินาทีค่ะ ง่ายมาก แต่ว่าคีย์สำคัญก็คือการเทแบบ slow continue ก็คือจะเทช้าๆ แล้วก็เทให้สม่ำเสมอค่ะ ตอนนี้แพรใช้โหมดโฮนะคะ ให้อุณหภูมิน้ำมาโฮอยู่ที่ 92 องศา เป็นระยะเวลาประมาณ 30 นาทีที่แพรตั้งค่าไว้ งั้นต่อไปเราไปเทกาแฟกัน ก็คือครั้งแรกนะคะ เริ่มที่ 100 กรัมนะคะ สูตรนี้การเทของเขาอ่ะ จุดประสงค์หลักเลยก็คือเทอย่างช้าๆ แล้วก็สม่ำเสมอนะคะ ซึ่งกาตัวนี้ช่วยเรื่องความช้าและสม่ำเสมอได้ดีมาก อย่างที่เห็นตอนนี้ก็คือเส้นน้ำของเขาอ่ะค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็ control ได้ง่าย อันนี้เป็นเรื่องที่เชียร์สำหรับมือใหม่จริงๆ ครั้งที่2นะคะ จะเป็นการเทไปจนถึง 300 ml เลย ค่อยๆเทไปค่ะ จากตรงกลางนะคะ ไล่ออกไป เทช้าๆ แล้วก็สม่ำเสมอนะคะ จบที่ 300 แล้วก็รอให้น้ำไหลจบ โอเค แล้วก็จะจบที่ 2 นาทีครึ่ง หยุดเวลา จบ เทกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกาแฟกัน ไป ร้อน รสชาติกาแฟที่ได้ก็มีความฉ่ำหวานตามสไตล์เอธิโอเปียนะคะ แล้วก็แก้วเนี้ยถือว่าดีมากในวันที่เร่งรีบอยากเทอะไรง่ายๆค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการสรุปของเรานะคะ หลังจากที่ได้เทกาแฟชิมกาแฟแล้วเนี่ย แพรเลือกวิธีการเทนี้มา เพราะแพรรู้ว่า key สำคัญอ่ะ มันคือการเทแบบช้าๆ แล้วก็ให้มันสม่ำเสมอ ซึ่งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่กาตัวนี้ทำได้ดีมากๆนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะมีการออกแบบให้เส้นน้ำเล็ก แล้วก็มี slow rate ที่ดี มันก็ช่วยให้เราอ่ะ control สูตรเนี้ยได้ดีขึ้น ทำให้มันได้ผลลัพธ์ของกาแฟ แล้วก็ผลลัพธ์ของการเทอ่ะได้ดียิ่งขึ้นค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะที่แนะนำจาก Good Pear Day พูดมาขนาดเนี้ย ถ้าใครนะคะกำลังสนใจอยากซื้อสามารถนะคะทักติดต่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้ผ่านทาง Yellow Stuff Thailand เลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่แนะนำยังไงนะคะ ถ้าใครชอบ EP นี้ก็สามารถพูดคุย Comment กันได้เลย แล้วก็ใครอยากให้แพรลองทำกาแฟแบบไหนหรืออุปกรณ์อะไร Comment บอกกันได้ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe Good Pear Day แล้วก็ยังมีช่องทางอื่นใน IG และ TikTok นะคะสำหรับ EP นี้ไปก่อนแล้วค่ะ บาย